ช่วงปกนะคะ ส่วนตรงนี้แล้วก็ความใหญ่ของปก ปกมาตรฐานคือเจ็ดเซนค่ะนะคะค่ะเจ็ดเซน เนี่ยรูปปกเราก็จะวาดมานะคะ ให้แนวทางพี่ๆนะคะ ตรงนี้ค่ะที่ปกนะคะ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง แล้วทีนี้เราก็ได้แล้วเราก็วาดอะค่ะปลายปกจะต้องใหญ่กว่านะคะครูขิมก็ถ้าใหญ่สไลด์ลงมาสวยแล้วนะคะ ก็คือเก้าเซนตั้งฉากนะคะขึ้นไป แปดครึ่งค่ะ เส้นตั้งฉากนะคะค่ะ เซนครึ่งค่ะนะคะ ขีดเส้นตรงมาก่อนได้นะนี่ตั้งฉากอีกนะคะ เจ็ดเซนค่ะ ขยับออกมาหนึ่งเซนนะคะนะคะ ที่อยากได้มนหรืออยากได้แหลมนะคะ กระดาษมาสันทบนะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นแนวตรง แล้วก็ส่วนที่เราวาดโค้งอะค่ะนะคะ เราแต่งให้สวยขึ้นนะคะ ให้ช่วงช่วงคอส่วนตรงนี้โอบนะคะ วิธีการวาดนะคะ อันนี้ที่มาของปกที่เราวาดสำเร็จนะคะ ออกมาแล้วก็ไม่ค่อยสวยนะ พอเราวาดขึ้นแล้วคอเราก็จะหายไป เพราะว่าเราขยับเส้นตรงนี้นะคะ จะขยับออกนะคะ ขยับออกเช็คให้ได้เท่ากันค่ะ ของเดิมเท่าไหร่ สิบสอง นะคะ ได้ได้ สิบสอง ขยับออกนิดนึงนะคะ ครึ่งเซนเราก็ได้ละ สิบสอง เซนนะคะ มาสองเซน ความห่างแปดเซน เอาแปดเซนก่อนดูซิตกตรงไหนนะคะแปด แปด สอง สิบหก อ่า ได้ค่ะ ค่ะ นะคะ ให้อยู่เหนือเส้นเอว ถ้าแปดครึ่งเดี๋ยวจะลงไปต่ำนะคะ เพราะว่าเวลาเราเจาะรังดุมนะคะ เราก็จะยาวลงมาอีกนะคะ